คุ้มสุดๆ พลาดไม่ได้ กับร้านนันทิพรรีไซเคิลบ่อนไก่ ฉลองส่งท้ายปี และคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ไว้วางใจเรามายาวนาน โชคชั้นที่ 1 ขายสินค้ากับเราลุ้นรับทันทีสร้อยคอทองคำและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โชคชั้นที่ 2 เรารับซื้อสินค้าในราคาสูง เพราะเราคือผู้ส่งออกขยะรีไซเคิลรายใหญ่ของเกาะสมุย โชคชั้นที่ 3 สะดวกรวดเร็วกับอุปกรณ์ชั่งสินค้าได้ถึงครั้งละ 25 ตัน โดยผ่านการรับรองสำนักงานชั่งตวงวัดกรมการค้าภายใน ลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือจนถึง 1 กุมภาพันธ์นี้ สนใจสอบถามได้ที่คุณไหลฮัลโหลโทร 082 287 7769 หรือฮัลโหลโทร 077 952 131 ราคาโดนใจมั่นคงมาตรฐานบริการดีดีกับร้านนันทิพรรีไซเคิลบ่อนไก่